สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะพบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮีย ทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ วันนี้คืน Monday Night ยังมีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์กันอยู่นะครับ เฮียก็คัดมาให้เน้นๆเหมือนเดิมนะ หนึ่งคู่ครับ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์กันไปด้วยนะครับ แอท เค เอ ดับเบิลยู เอ็น เก้าเก้า นะครับ มีทีเด็ด ให้ลุ้น ให้ตามกันนะครับ ทุกวันฟรีนะครับ แอดไปได้เลยครับ อ่า วันนี้นะครับ ไปกันที่ฟุตบอล สวีเดนออสเวนคานะ คู่เวลาเที่ยงคืนนะ นะครับฮามสตัดอันดับที่ สิบเอ็ด จะเจอกับเยอร์กาเดนอันดับที่สองนะครับ ไปดู head to head กันก่อนนะครับ คู่นี้เจอกันเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่า เยอร์กาเดน ขี่มากนะ ชนะตลอดนะครับ นัดล่าสุดเจอกันเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นทางด้านเยอร์กาเดน ชนะได้ สองหนึ่ง นะครับ มาดูฟอร์มของฮามสตัดครับ นัดล่าสุดเสมอกับฮัมมาบี้มา หนึ่งหนึ่ง ในเกมเยือนนะ บุกไปเยือนสามารถบุกไปแบ่งแต้มฮัมมาบี้ได้นะครับ โปรแกรมนัดต่อไปของฮามสตัดจะเจอกับ วาเบิร์กนะครับ ส่วนเยอร์กาเดนครับ นัดล่าสุด โหดมากครับ ถล่ม โอเรโบนะครับ สามศูนย์ เลยนะครับ เป็นการเล่นในบ้านนะ โปรแกรมนัดต่อไปก็ จะกลับไปเล่นในบ้านนะครับ เจอกับซิริอุสนะครับ มาดูตารางคะแนนครับ ก็ตอนนี้มอโม่นำนะ มี ยี่สิบสาม คะแนน เยอร์กาเด้นตามมานะครับ มี ยี่สิบ คะแนน แต่แข่งน้อยกว่า สอง นัด ถ้าเก็บ หก แต้มนะ ที่ตกค้างอยู่ได้เนี่ย ก็จะแซงหน้ามาโม่ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับ ส่วนฮัมสตัดครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ แข่ง เก้า นัดนะ มี สิบ คะแนนก็ถือว่ากลางๆนะ วันนี้ ลูกเกมก็ต้องบอกว่า เยอร์กาเด้นต้องเหนือกว่านะครับ แน่นอนอยู่แล้ว ด้วยศักยภาพทีมนะครับ ระบบการเล่นนะ ดูดีกว่าทุกอย่างครับ วันนี้เชื่อว่าจะบุกมาคว้า สาม แต้ม ได้แน่นอนครับ จัดไปเน้นๆ ที่เยอร์กาเด้นครับวันนี้ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้เฮียด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดี เฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ